ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว Rejuvenate Life Asia ทุกคนนะคะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ นี่หม่อนนะคะ หม่อนเอง หม่อนน้องหม่อนน้อยนะคะ วันนี้หม่อนจะมาสอน ที่การลงโปรแกรม AI Roboform ควบคู่ไปกับ การโพสต์กระทู้แล้วก็การทำ SEO นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับการลงโปรแกรม AI Roboform นะคะ หลังจากที่ ทุกคนนะคะโหลดโปรแกรมมาแล้วนะคะ การติดตั้งเนี่ย ทุกคนจะเห็น เจ้าตัวเนี่ยรูปเขียวๆตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ เพื่อทำการติดตั้งนะคะ แล้วก็ next นะคะ คลิกเข้าไปเลย next นะคะ คลิก next next ไป แล้วก็ตอบ yes นะคะ นี่ก็เสร็จสิ้นสำหรับการลงโปรแกรมนะคะ ทีนี้ ทำยังไงจะให้โปรแกรมสมบูรณ์นะคะ เราต้องมีการลงทะเบียนนะคะ ทุกคนจะเห็นโฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์เหลืองๆนะคะ โฟลเดอร์ crack นะคะ ให้ทุกคนดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นไฟล์นะคะ เห็นไฟล์ไฟล์หนึ่งนะคะ ให้ทุกคนก๊อปนะคะ ก๊อปนะคะ แล้วก็ไปที่ Drive C นะคะ ก็ไปที่ Start นะคะ เลือก My Computer นะคะ แล้วก็เลือก Drive C Program Files นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมองหา โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Cyber System นะคะดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ก็จะเห็นเห็นไหมคะ โฟลเดอร์ AI Roboform ที่เราได้ลงโปรแกรมไปเมื่อตะกี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย คลิกขวานะคะ แล้วก็ paste วางไปเลยนะคะ สังเกตว่าจะเห็นมีหน้าต่างเล็กๆนะคะ ก็คือมันมีไฟล์ซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ทุกคนกด yes ไปเลยนะคะ นะคะ ทีนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการลงโปรแกรมและลงทะเบียน เจ้าตัวโปรแกรม AI Roboform นะคะ โปรแกรมเสริมที่จะมาช่วยให้เราโพสต์กระทู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้เราจะเข้าสู่วิธีการโพสต์กันนะคะ ทุกคนได้ลงโปรแกรม Firefox กันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะให้ทุกคนเปิดโปรแกรม Firefox ขึ้นมานะคะ เปิดขึ้นมาเลยนะคะ นะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ สำหรับเจ้าตัวโปรแกรม Firefox เนี่ย มันคล้ายกันเลยกับเจ้าตัวโปรแกรม IE ที่เราใช้เปิดอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ แต่หมอแนะนำนิดนึงว่าทำไมถึงต้องใช้ Firefox Firefox เนี่ย มันมีลูกเล่นอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะมาช่วย ในการช่วยทำงานร่วมกับเจ้าตัว Roboform ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ นะคะ นี้เราไปหา และทีนี้เราไปหา หน้าเว็บบอร์ดกันดีกว่าเราหากันยังไง เอามาจากไหนเหรอ เว็บบอร์ดต่างๆ ใน Google เลยค่ะ ให้ทุกคนพิมพ์หาเลยนะคะ ใน Google นะคะ เข้าเว็บ Google เลยนะคะ ปึ๊บ นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ตั้งกระทู้ใหม่นะคะ อะไรอย่างเงี้ย ตั้งกระทู้ใหม่ หรือว่าไอ้เว็บบอร์ด เว็บโพสอะไรพวกนี้นะคะ แลกขายซื้อเปลี่ยนนะคะ แลกขาย แลกเปลี่ยนซื้อขายสิเนาะ คลิกเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะ เห็นไหมคะ ตั้งกระทู้ใหม่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ยคือเว็บบอร์ดต่างๆ ที่เราจะหานะคะ หาได้จาก Google นะคะ Google เนี่ยอยากรู้อะไรหาเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ตั้งกระทู้ใหม่เยอะแยะมากมายเลยแล้วทีเนี้ยอ่ะเราหาเจอแล้ว แล้ว Firefox มันจะมาช่วยเรายังไง ให้ทุกคนนะคะ ไป new tab ขึ้นมาใหม่ คือเปิดแท็บใหม่นะคะ ของตัว Firefox เนี่ยมันจะเปิดแท็บใหม่ได้นะคะ ก็คือไอคอนตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปเครื่องหมายบอกสีเขียวๆนะคะ ถ้าของใครยังไม่มี บางคนเพิ่งลงโปรแกรมนะคะ เพิ่งลง Firefox ไปยังไม่มี ให้คลิกขวานะคะ คลิกขวาตรงพื้นที่สีเทาๆตรงนี้นะคะ คลิกขวา แล้วเลือกกำหนดเอง หรือถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น Custom มาให้คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ลากนะคะ ให้ลากไอคอนเปิดแท็บใหม่ที่เป็นรูปตัวนี้นะคะ รูปแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะคะ แท็บใหม่ตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนลากออกมา ลากออกมานะคะ แล้วก็ไปวางไว้ตรงที่ว่างๆตรงไหนก็ได้ แล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาละ new tab ใหม่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ปิดไป นี่ให้ทุกคน new tab นะคะ new tab ไว้ new ไว้เยอะเลยนะคะ นี่คือเราเปิดแท็บใหม่นี้มันจะไม่มีชื่อเรื่องตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ ทีนี้เราก็ไปเอาตั้งกระทู้ใหม่เนี่ย ตั้งกระทู้ใหม่ของเราเนี่ยที่เราหาใน Google เนี่ยนะคะ คลิกค้างไว้แล้วลากไปใส่เลย ลากไปใส่ตรง new tab ที่เรา new ไว้เนี่ย ที่ตรงไม่มีชื่อเนี่ย ลากไปแล้วก็วางนะคะ ลากไป ลากไป วางนะคะ นะคะ ลากไป ลากไป ก็วาง นะคะ เห็นไหมคะ มหัศจรรย์มาก เห็นไหมคะ เราก็จะได้หน้าเว็บบอร์ดนะคะ ที่จะเอามาใช้ในการโพสต์นะคะ ที่เราลากมาเมื่อกี้ ดีไหมคะ เราไม่ต้องไปเปิด new browser ตัวใหม่ คือเปิดแท็บใหม่ตัวนี้ได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะ เห็นไหมแล้วทีเนี้ย ทุกคนอะได้เว็บบอร์ดมาแล้ว บางคนเนี่ยยังไม่มีเวลาว่างใส่ข้อมูล พอเราได้หน้าใหม่เงี้ย เราอยากเซฟไว้ เซฟเก็บไว้ใน Firefox เพื่อวันหลังเราจะมาเปิดแล้วมาทำต่อเงี้ย ทุกคนไปที่คั่นหน้าเว็บนะคะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็น bookmark เซฟยังไง เซฟเหมือนเวลาเราใช้ IE เนี่ย ตรง IE เนี่ยมันจะเซฟที่ My Favorite ใช่ไหมคะ แต่ของ Firefox เนี่ยมันจะเซฟไว้ที่คั่นหน้าเว็บหรือว่า bookmark ทุกคนคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกที่คั่นหน้าเว็บนี้ปุ๊บ แล้วก็กด เราสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ได้นะคะ เนี่ยลองคลิกเข้าไปดูเนี่ยโฟลเดอร์ปุ๊บ แล้วก็เลือกที่ตัวเลือกเนี่ย เราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่สำหรับไว้เก็บเว็บโพสเนี่ย แล้วก็คลิกสร้างโฟลเดอร์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย แล้วก็เซฟไว้นะคะ เสร็จสิ้น เซฟไว้ให้ทุกคนเซฟไว้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูซิว่าเวลาเราเซฟไว้เนี่ยมันจะขึ้นตรงไหน นี่อย่างของหมอนเซฟไว้นะ หมอนจะทำเป็นโฟลเดอร์ไว้นี่เยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมคะ เราก็สามารถเปิดทีเดียวทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะคะ เนี่ยเปิดได้ เนี่ย เปิดได้นะคะ อันนี้คือวิธีการเซฟเหมือนเซฟ my favorite พอละ ทีนี้ เราก็ได้เว็บโพสต์กันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไปทำการโพสต์กันนะคะ อันนี้ก็คือตัวเว็บบอร์ดที่หมอนได้เตรียมไว้นะคะ ที่จะใช้โพสต์ นะคะ ได้เว็บโพสต์กันมาเรียบร้อยแล้ว นี่ให้ทุกคนไปเอาข้อความมาเลย ทุกคนก็จะเตรียมข้อความกันไว้แล้วเนาะ เนี่ยก๊อปมาแล้วก็เอาข้อความเนี่ยที่เราก๊อปมาเนี่ยมาวางในตรงข้อความของเว็บบอร์ดนะคะก๊อปมาวาง วางไปทีละส่วนนะคะ วางข้อความก็ข้อความหมดทุกอันนะคะ มันจะทำให้การโพสต์เนี่ยเร็วขึ้นนะคะ วางไปนะคะ ก๊อปวางก๊อปวาง ทีนี้ ใส่หัวข้อให้มันด้วยนะคะ หัวข้อนะคะ <coughs> นะคะ แล้วใส่หัวข้อก็ทีนี้เราก็ก๊อปหัวข้อนะคะ ไปวางทุกตัวเลยหัวข้อวาง ข้อ วาง พอวางหัวข้อวางข้อความเรียบร้อยทีนี้ให้ทุกคนเช็คนะคะ เวลาเราโพสเนี่ยมันจะมีให้เราใส่พวกชื่อผู้โพสอะไรพวกนี้ให้ทุกคนเช็คนะคะ เช็คแล้วก็ใส่ข้อความให้ครบทุกช่องนะคะ ใส่ข้อความให้ครบทุกช่องนะคะ ก่อนที่เราจะโพสต์นะคะ แล้วก็ไล่ใส่ให้ครบก่อนเลยนะคะ นะคะ ทีนี้ทุกคนก็ใส่ข้อความทุกอย่างเช็คหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปโพสเดี๋ยวหมอนจะพาไปเซฟนะคะ ไปเซฟไว้ใน ตัวโปรแกรม Roboform นะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ ไปตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็น แถบเครื่องมือของเจ้าตัว Roboform นะคะ ตรง title bar ข้างบนนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ ให้สังเกตนะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ ที่มันเขียนว่า Part Card เนี่ยก็คือเว็บเพจตัวไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ทำการเซฟลงในโปรแกรม Roboform เนี่ยมันจะขึ้นชื่อว่า Part Card นะคะนี้เราก็จะไปทำการเซฟกันให้ทุกคนคลิกที่ Part Card เลยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ new นะคะ ความพิเศษของเจ้าตัวโปรแกรม Roboform นี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันจะ ตั้งชื่อให้เราเลยนะคะ ตั้งชื่อให้เราอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องไปตั้งอีก แล้วถ้าของใครเนี่ย ตรงเนี้ยถ้ามันติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ให้ทุกคนติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะคะ แล้วก็กดเซฟนะคะ เซฟเลยนะคะ เซฟทุกอันนะคะ เซฟทุกอันเลย เซฟนะคะ เซฟทุกอันเลย นะคะ เซฟไว้นะคะ เซฟทุกอัน เซฟทุกอันเลย นะคะ หลังจากที่เซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการโพสต์กันเลยนะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มประกาศโพสต์ไป โพสต์ โพสต์ submit post เลือก นะคะโพสต์ไปค่ะ โพสต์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  เนี่ยโพสต์ไปนะคะโพสต์ไป นะคะ ทีนี้ก็ทำการโพสต์เรียบร้อยแล้วเนาะ เห็นไหม นี้เราก็จะเห็นนะคะ ตัวที่เราโพสต์ไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมาขึ้นอยู่ใน list การโพสต์ต่างๆนะคะเราก็ปิดไป ก็แสดงว่าเราโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไปนะคะ แล้วทีนี้ไอ้ที่เราเซฟไปเมื่อกี้เนี่ยไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนให้ทุกคนมาที่ตรงตัว title bar ของ menu bar ของตัวโปรแกรม Roboform นะคะ ไปที่ Login นี่ไง แล้วก็จะเห็น รายชื่อ เห็นรายชื่อ เว็บบอร์ดที่เราเซฟไว้เมื่อตะกี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เราจะกลับไปที่ตรงนั้นยังไง ให้ทุกคนไปที่ชื่อที่เซฟนะคะ แล้วคลิกขวาที่ชื่อ แล้วก็เลือก go and fill นะคะ อย่างนี้ ให้ทุกคนเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาก่อนนะคะ เปิดแท็บใหม่ login go and fill นะคะ ตรงชื่อที่เราเซฟนะคะ นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ เนี่ยคือความมหัศจรรย์ของมันนะคะนี่นะคะ ในครั้งต่อไปที่เราจะทำการโพสต์กระทู้เนี่ย เราไม่ต้องไปค้นหาหน้าเว็บบอร์ดใหม่กระทู้ใหม่ นะคะ ไม่ต้องใส่ข้อความใหม่นะคะ เพียงแค่เราเปิดตัวหน้าเว็บเนี่ย หน้าเว็บบอร์ดที่เราเคยโพสต์ไว้ครั้งแรกเนี่ย จากเจ้าตัวโปรแกรม Roboform เนี่ยนะคะ ที่เราเซฟไว้เนี่ยนะคะ เนี่ย คลิกขวา go and fill มาเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะมีข้อความ มีหัวข้ออะไรให้เราเรียบร้อย เพราะว่าเราได้เซฟไว้แล้วเนี่ยแหละคือความสามารถของเจ้าตัว Roboform ที่มันจะมาช่วยเราในการโพสต์ให้เร็วนะคะ โพสต์ได้เร็ว นะ เนี่ย พอครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องมาใส่ข้อความใหม่แล้ว เราก็สามารถโพสต์โพสต์โพสต์ โพสต์กระทู้นะคะ โพสต์ได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งเสียเวลากรอกข้อมูลกรอกข้อความใหม่นะคะ อันนี้ก็คือโปรแกรมเสริมที่มาช่วย เกี่ยวกับเรื่องการโพสต์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะนะคะ เสร็จไปเนาะเรื่องการโพสต์ ทีนี้เราไปดูเรื่องการทำ SEO กันดีกว่านะคะ ไปดูเรื่องการทำ SEO นะคะ เรื่องการทำ SEO ให้ทุกคน เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา เราพิมพ์ไปที่ www.google นะคะ google.co.th/ ด้วย add url นะคะ ตัวนี้นะ อันนี้จะเข้าเว็บ เราจะไป add URL กันเพื่อทำ SEO หรือว่า ทำ Search Engine เพื่อให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยติด Top Google นะคะ ให้ทุกคนพิมพ์นะคะ www.google.co.th นะคะ /add url นะคะ ตัวนี้นะคะ พิมพ์เข้ามานะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมาเจอหน้าเว็บตัวนี้ว่าเพิ่ม URL ของคุณใน Google นะคะ ทุกคนก็จะเห็นช่องตรงนี้นะคะ เห็นช่องตรงนี้ อันนี้คือช่องที่เราจะมาใส่ URL นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ keyword ที่จะให้เราใส่ เหมือนกับเวลาเราไปค้นหาข้อมูลใน Google น่ะที่เขาจะบอกว่า หางาน รายได้เสริม ธุรกิจออนไลน์อะไรพวกนี้เราจะมาพิมพ์ใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็มาใส่ URL หมอนก็จะใส่ URL ของหมอนไปนะคะ ปึ๊บนะคะ อันนี้ของหมอนนะคะ ทุกคนก็ใส่ของทุกคนนะคะ rejuvenatelight.asia/username ของใครของมัน หรือว่าใครที่ไปทำบาง URL เรียบร้อยแล้วก็เอาตัวนั้นมาใส่เลย แล้วก็มาใส่ keyword กันนะคะ อันนี้ของหมอนพิมพ์ไว้แล้วนะ มีเยอะแยะมากมาย หางาน หาเงินผ่านเน็ตรายได้เสริมงานออนไลน์ ธุรกิจเครือข่าย พวกนี้นะคะ พอใส่ keyword เสร็จแล้วเราก็ไปใส่เลขสีเขียวให้มันด้วยนะคะ พิมพ์ให้ถูกนะคะ ก่อนที่จะกดเพิ่ม add เราก็ไปเซฟหน้าเพจนี้นะคะ ไว้ในเจ้าตัว Roboform ด้วยนะคะ ก็ไปกดเซฟนะคะ ไปกดเซฟไว้นะคะปึ๊บ ทีนี้พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเพิ่ม URL ปึ๊บเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนี่นะคะ ถ้าถึงว่า add สำเร็จมันจะขึ้นว่า thank you your site URL ก็คือ คุณได้ทำการเพิ่ม URL ของคุณสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ และนี้ที่เราทำไปตรงนี้ หลังจากที่เราโพสต์กระทู้ไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราโพสต์กระทู้ไปแล้ว ให้เรามาทำ add URL มาทำ SEO ตรงนี้ด้วยนะคะ สมมติว่า เราวันนี้เราโพสต์ไป 100 กระทู้100 เว็บ ก็ให้เรามาทำ SEO หรือว่า add URL เนี่ย100 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้เว็บเราเนี่ยติด top Google เนี่ย มันติดยังไง มันไปขึ้นตรงไหนให้ทุกคนไปที่ Google นะคะ ลองพิมพ์นะ หางานเนี่ย หาเงินผ่านเน็ตอย่างเงี้ยอ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป เห็นไหมคะ เนี่ย เมื่อเราทำ SEO บ่อยๆ เนี่ย เว็บไซต์ของเราเนี่ย มันจะมาขึ้นติด top หน้า Google แบบนี้นะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยเรามันจะมี URL พวกนี้ เมื่อเราทำบ่อยๆ นะคะ URL ของเราเนี่ย มันก็จะ มาขึ้นติด top Google ตรงนี้ หรือถ้าเราทำบ่อยๆ ไม่แน่นะคะ วันหนึ่งนะคะ เว็บลิงก์ของเราเนี่ย มันจะมาติดอยู่ที่ลิงก์ผู้สนับสนุนก็เป็นไปได้นะคะ แต่ต้องทำบ่อยๆ นะ เนี่ย เดี๋ยวไม่แน่วันหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะเห็นเนี่ยเว็บ rejuvenatelife.asia ของเราเนี่ยขึ้นมาติด top ตรงลิงก์ผู้สนับสนุนนะคะ เนี่ยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวก็จะมีทีมงานของเราทุกคนเลย มีลิงก์มาติดตรงนี้ทุกคนเลย rejuvenate life rejuvenate life หมดเลยเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ นี่ก็คือวิธีการนะคะ โพสต์วิธีการทำ SEO นะคะ ก็หม่อนก็หวังว่าการสอนของหม่อนวิธีการโพสต์วันนี้ก็คงจะช่วยให้ทุกคนนะคะ สามารถเอาไปทำงานได้นะคะ สามารถเอาไปโพสต์กระทู้ได้นะคะ หม่อนแนะนำนิดนึงนะคะ เรื่องโพสต์กระทู้ วันหนึ่งเนี่ยน่าจะโพสต์สักวันละ 100 ถึง 200 เว็บนะคะ ซึ่งการโพสต์กระทู้เนี่ย เราจะได้กลุ่มเป้าหมายนะคะ ได้กลุ่มเป้าหมายเยอะกว่าการส่งเมลอีกนะคะหมอนแนะนำก็สามารถแต่ต้องโพสต์เยอะๆหน่อยนะคะทำตามที่หมอนเนี่ยใช้เวลาไม่นานเลย นะคะ ด้วยเจ้าตัวโปรแกรม Roboform เนี่ยช่วยได้เยอะนะคะ โพสต์วันหนึ่งวันละ100 ชั่วโมง100 เว็บ 200 เว็บนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ค่ะ เอาละเนาะก็สำหรับวันนี้ หวังว่าทุกคนคงเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยหมอนก็มีมาแชร์ประสบการณ์แชร์ การสอนนะคะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ